กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ดอลฟิน ลีกสาม ครับ ให้เสียงบรรยายเป็นภาษาไทยกับผมมุยพัชรพลเทมณีครับวันนี้ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่สนาม เขาตะเกียบสเตเดียมครับในพื้นที่ของสนามกีฬาเทศบาลเมืองหัวหิน เจ้าบ้านหัวหินซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเจอกับทางด้านของเจ้าสัวน้อยอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ นกหวีดยาวเวลาเดินเกมเริ่มเป็นเจ้าบ้านครับทางด้านของ หัวหินซิตี้เขี่ยลูกเริ่มก่อนครับปฐวิทย์ก็คืนหลังไปเซตที่ พรณรงค์ครับ มียกซอย ดูจังหวะภาพช้าพรณรงค์เนี่ยพยายามจะเจาะที่ ด้านขวาของ โอ้เปลี่ยนจังหวะข้างเท้าด้านนอก ดีครับแต่ ไปต่อไม่ได้ครับ เลี้ยงไปเองเลยครับไม่มีใครเข้าพันธวิทย์แล้วในกรอบได้ลุ้นครับจังหวะจะป้ายเข้าใน ติดแนวรับของอัสสัมชัญครับเสียโอกาสอีกมาดูลุ้นจังหวะดีก่อนครับก็ไปตรงตัวครับเข้าซองทางด้านของดนุพลโสภาพครับ ศัตรูของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับพงเพชรครับ สุรเชษฐ์กิจขุนทศ ริมเส้นด้านขวาครับมาครับลีลากระชากเฉาะซ้ายโล่งโล่งแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เสียดายเลยครับ โอกาสที่จะได้ลุ้นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วดูครับความคล่องตัวของแอนโทนีหวงครับ เด็กหนุ่มริมเส้นด้านขวาจากไต้หวันก็เปิดมาตกใส่หัวธนชาติจปาดะแต่ กลับมาเซตกันใหม่ก็อยู่ในแดนรับของเจ้าบ้านครับหัวหินซิตี้ อู้ ดันละโอ้แล้วเป็นใบเหลืองเลยครับเหลืองแรกของเกมวันนี้มาแล้วครับ ภาษากลางภาษาฟุตบอลก็มาดูจังหวะภาพช้าครับโดนยังไง คุณหกสองอืมยังไม่ได้รับบอลเลยครับเจอทางด้านของ โดลชัยเนี่ยเขาไปตันไว้ครับแล้วก็เป็นใบเหลืองครับแต่จังหวะลากไปเฉยเลยครับมาครับพลังเกาหลี พวกไม่ได้มาช่วยครับมินฮอกซอยความไปโดนสวนจะไปสไลด์เอาคืนจังหวะนี้ก็แต่เอาตัวรอดมาได้ครับแต่บอลบุหาปล่อยจังหวะเล่นมาเป็นริมเส้นด้านซ้ายวรวัฒน์วันวอน พิชยุทธ เหลี่ยมนี้ ไม่มีอะไรครับแล้วก็ออกมาจากเหตุการณ์แล้วครับพันธวิทย์มาดูจังหวะภาพช้ากันครับริมเส้นต่างคนต่างวิ่งไปครับพันธวิทย์กับทางด้านพิชยุทธ จังหวะ ไม่ประมาทเกมลุกกลางอากาศของหัวหินซิตี้ครับยกย้อยๆในกรอบมาจังหวะนี้ก็มีสัญญาณนกหวีดไปแล้วครับวงการฟุตบอลบ้านเราก็ถือว่า มาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วครับลุ้นมาในกรอบจังหวะโมงเอาแล้วเคลียร์ไม่ดีครับยังไม่พ้นอะไรต่างคนต่างเล่นจังหวะง้างใส่ไม่ข้ามเส้นประตูครับโอ้โห หลอดพ้นการเสียประตูไปครับเจ้าบ้านครับหัวหินซิตี้ครับ หนุนไปอีกทีครับพาเมดแล้วในกรอบเป่าหยุดเกมแล้วครับอาจารย์ผู้สินครับบุญส่งมาชุมรักเอาก็มาดูภาพช้าเลยก็ไม่ต้องเถียงกัน ใช่ด้วยครับมินยอกซอยครับโอ้โห สั้นๆครับ โดนชัยดีพุ่มครับ เอ้าหลุดแล้วอ้าวมีธงแล้วครับมีธงแล้วมีธงแล้ว ไม่พ้นสายตา เปลี่ยนไปเล่นริมเส้นด้านซ้ายครับกฤษณัยพันเสนาไปป่วนฝั่งนู้นมากครับความเร็วมีอยู่แล้วครับเหลือจังหวะยกเข้าข้างในไม่แม่นครับไปตรงตัวผู้จับตัวของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับรับสบายครับดนุพลโสภาพของทั้งคู่ครับยังไม่ได้ ใช้จังหวะเซตบอลจากกลางสนามขยับขึ้นไปเป็นเกมลุกสักเท่าไหร่ แอนโทนีหัวครับเอ้าแทงช่องมาสวยเลยครับขวาเลือกข้างในลงลงเรียบร้อยครับโย ทีมเยือนอัสสัมชัญยูไนเต็ดขึ้นนำเจ้าบ้านหัวหินซิตี้ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูจังหวะภาพช้า แอนโทนีห่วงนี่ต้องบอกว่าหายจากเกมไปพักใหญ่แต่ดูครับความอันตรายแล้วโอ้โห ต้องชมครับลิกเตอร์พิชยุทธชัยโยแสงครับ ตัวเลือกของทางด้านของสุรเชษฐ์เนี่ยเปิดกว้างกว่าครับแล้วก็จ่ายให้เพื่อนใส่ผ่านให้สุรเชษฐ์จบสกอร์ลูกนี้ครับขึ้นนำไปก่อนครับอัสสัมชัญยูไนเต็ด แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เจ้าบ้านครับหัวหินซิตี้ตามหลังอัสสัมชัญยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแบ็กซ้ายกัปตันทีมเนี่ยครับพรณรงค์รอดจากทุก ช่วยกันทำเกมลุกได้ดีเลยจังหวะนี้เรียกฟาวล์ได้ครับทางด้านของรัชตะ ดูจังหวะนี้ก่อนครับ เปลี่ยนสั้นเบิร์นอีกทีจะลุ้นในกรอบไม่ถึงทางด้านของรัชนนท์ผางแก้วครับ พงเพชรครับ ริมเส้นเติมป้ายมากึ่งยิงกึ่งผ่านเลยครับจะเข้าชาร์จจังหวะนี้ก็ ไม่โดนบอลครับธนชาติจปาดะ กลับมาเข้าทางหัวหินอีกครั้งครับ สายเติมมาอีกแล้วครับมินฮอกซอยครับได้โยกขวาลงยิงเลยครับติดบล็อก ยังไม่ผ่านครับ อุดมชัยดีพุ่มเนี่ยยังไปขวางทางปืนไม่ได้ กดดันในกรอบอีกทีจังหวะนี้ก็ขวาติดมือเลยครับดนุพลโสภาพ เดินบีบเร็วเลยครับตอนนี้ครับเจ้าบ้านหัวหินซิตี้อยากจะได้ประตูตีเสมอไวๆครับ เฮมินฮู ชนปลิวเลยครับ ขยับมาเสาแรกครับบอลมาตกพื้นครับต้องตบทิ้งออกหลังไปก่อนครับวัชรพล รายชื่อที่ ส่งมาบนโต๊ะผู้บรรยายเนี่ยชื่อจริงๆเขาคือ เดียโก้สปอนเซอร์โอเกล่าเลอิส ดีเอกูอินโย จะไปเก็บบอลเล่นไว้ก่อนไม่ได้ครับพอนลงเล่นเร็วมาเลยครับ จังหวะอันตรายครับ ใบเหลืองเลยครับ จอห์นวิทย์บุตรเพชร เอกินโย จะไปบีบเล่นเร็วเอาได้อีกแล้วครับอัสสัมชัญ โอ้ผิวสวยครับหลบสองลองยิงมาก็ยังต้องออกแรงเซฟครับวัชรพล ดูจังหวะพลิ้วก่อนครับนี่ครับธนชาติจำปาดะครับ เกมลุกของหัวหินซิตี้ จะแหวกสองครับเอาครับ เหลี่ยมบางยังดีอยู่ครับรัชตะประชาสิน ยกย้อยๆมาในกรอบเหลี่ยมนี้ก็ ตรงตัวครับดนุพลโสภาพ ธนชาติจำปาดาออกแล้วครับ มาลุ้นจังหวะในกรอบลูกนี้ของเจ้าบ้านครับโอ้โหนไปหน่อยครับ จังหวะจะเปลี่ยนตัวลงไปช่วยเกมรับในกรอบแต่ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นมาแล้วครับ นี่ครับนิดเดียวครับข้ามคาน หายจากเกมไปพักใหญ่ยังผิวได้อยู่ครับทางด้านของมินฮอกซอยเอาครับ ริมเส้นปล่อยมาจับจังหวะไม่อยู่ครับ คุณฮอกชองยกมาในกรอบจังหวะนี้ก็ติดแนวรับอาสัมชัญเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เจ้าบ้านหัวหินซิตี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดอุ้ยดิกินโย อืมไปยกใส่เขาก่อนครับ คุณเจ้าตัว เอาก็มาดูภาพช้าครับ แต่ก็ยกจริงครับแต่ไปครับเกมบุกของเจ้าบ้านหัวหินซิตี้ อะไรก็ได้โอ้จ่ายเสียครับขยันหน่อยด้านหลังเสียฟาวครับ ฟรีคิกของเจ้าบ้านครับหัวหินซิตี้ อ้าวใบเหลืองเลยครับ มาอีกแล้วครับดิกินโย ช่องตัดหลังมาเหลี่ยมนี้จะขวางมาไม่ดีจังหวะโดนแท็กด้านหลังเสียฟาวครับ อืมไม่เอาครับต้องถอยครับไป นั่นครับ <laughs> ห้ามครับนั่นห้ามครับทางด้านของ วัชรพลครับ ยังไปเข้าทางครับทีมเยือนอย่างอัสสัมชัญดิกินโยครับ ดูครับผิวหนีลบสองครับ ความคล่องตัวครับใช้ได้ เดี๋ยวดูพลบุปผา ยกมาริมเส้นซ้ายแล้วก็ดุนลงโลกครับจังหวะนี้ เตะมาลงกันสามอีกทีดาบสามดาบสี่ฉลับแล้ว อ้าว เก เป็นประตูเหรอครับ เอาครับมาดูภาพช้าครับไอ้ทุนีหัวยกแล้ว โอ้เหมือนบอลจะเข้าไปแล้วครับจังหวะที่เจ้าตัว กึ่งกึ่งลงกึ่งกึ่ง overhead kick เนี่ยครับ โอ้เข้าไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับ สัญญาณนกหวีดยังไม่หมดก็ต้องเอาหน่อยครับแต่ดูเกมบุกมาอีกแล้วครับดิกินโยครับริมเส้นด้านซ้ายของทางด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดข้างในมีตัวเลือกเลือกเล่นเองแล้วจังหวะนี้คว่ำในกรอบไม่มีสัญญาณครับ โดนตัดฟาวล์จากด้านหลัง หมดเวลาการแข่งขันแล้ว สนามกีฬาเทศบาลเมืองหัวหินเขาตะเกียบจบลงแล้วครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ของทีมเยือนครับอัสสัมชัญยูไนเต็ด เอาชนะ หัวหินซิตี้ไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับวันนี้ครับกับผมมุ้ยพัชรพลครับแล้วก็ทีมงาน เอ เอส Sport ช่อง ยี่สิบสาม วาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยขอบคุณทุกการติดตามครับ